ฉันอยากโชว์ค่ะ ว่าดิฉันแก่ขนาดนี้แต่ดิฉันสามารถที่จะแข็งแรง และไม่ว่ากิจกรรมของบริษัทมีดีอะไรมียังไงฉันไปหมดทุกรายการ ถามว่าอายุขนาดเนี้ยริ้วรอยมันเหลือแค่นี้ดีไหมคะ เมื่อเมื่อก่อนมันมีมีมากกว่านี้ แล้วบอกได้เลยว่าไม่ว่าใครที่จะมาเจอดิฉันดิฉันไม่น้อยหน้าใครในวัยขนาดนี้ในวัยเจ็ดสิบและบอกได้เลยว่าดิฉันน่ะจะอยู่กับผลิตภัณฑ์อย่างนี้นะคะ อีกยาวนานต่อไปควบคู่กับบริษัท จนกว่าดิฉันจะไม่มีลมหายใจ ดิฉันจะกินพร้อมมิตรเนี่ย และสิ่งที่ดีๆนะคะ บอกได้เลยว่าเพื่อนๆก็มาเล่าแล้วว่าผลิตภัณฑ์รายการไหนดีอย่างไรนะคะ ดิฉันน่ะบอกได้เลยว่ากินแบบโดดเด่นทุกรายการ ถ้าบอกได้เลยว่าอย่างกาแฟกับเมตาฟู้ดกินมาแล้วห้าร้อยกว่าซองเนี่ยยังเก็บหลักฐานอยู่ แล้วมากกว่านั้นก็ไม่คือเก็บจนไม่มีที่เก็บมาค่ะบอกได้เลยว่าเลือดดีๆทั้งตัวอย่างที่อาจารย์รัฐกิจท่านว่า และดิฉันสัมผัสมากับตัวเองแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าพูดก็คือเห็นแล้วอะว่าดิฉันแข็งแรงยังไง แล้วก็ผิวพรรณดิฉันเกลี้ยงเกลาขึ้นอย่างไร ก็เพราะกินผลิตภัณฑ์ นอกจากผลิตภัณฑ์ที่ดี ถามว่ากินดีแล้วบอกต่อ คุณสามารถที่สร้างรายได้ เพราะที่นี่แผนการตลาดดีมากๆ ถ้าคุณตั้งใจ